สวัสดีเพื่องอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินซินดาสำหรับเมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านโพนเนาะมาเที่ยวบุญบางไฟก็จะมากับบ่าวดาวแล้วก็บ่าวทองเนาะบ่าวทองมานาสวัสดีพี่น้องสวัสดีมาสามคนนะครับบ่บาวดาวเป็นกละลาไทยคิดเยอะสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเด้อไม่กับน่าไม่ไ้ไมับมาตอนนี้กำลังเบิ่งอยู่บางไฟน้อยๆเนาะพี่น้องประมาณสาแค้นี่มีบางไฟปุใหญ่ประมาณนัน้น คือหางมังไฟเนาะพี่น้องแต่มังฝายใบใหญ่บานมังฝ้าสแก่เลยนะพี่น้องพเจ้าสอดเอาได้ผ่าเปแปดสอดได้ไหมไฟน้อย คือวงไคเนาะเนาะกจ้าเจ้าเตรียมไว้ท่านนะคราเจาล้อมหยู่ทั้อบนะล้อมโบไฟนะหมันแบบ้นเพียงนะเนิมงานคนโูว์สคนพปเดา้งคเนาะน่อยได้เรียนกันเกินเลยมาเง้มันขั้ีนอยู่คล ไฟกะไลเธอพี่น้องประมาณสามสิบสี่สิบบางในการใช้รมัแจ้งท่านนายกรรมการพี่น้องเด้ลูกคนนั้นเพียบดูบ้านใดีามไฟมากวาเจ้าชายเพติดนี่พี่น้องเาสีเงนนี่คืองนนี่ตสีเงินเลยนะอนติดต่อกันไปเอลยนอแเบบต้องยุดต้องยอนต่อต่อกันเปนะเรียคิวกันเลยออาบ้างขึ้นห้่ารจากองอนหน้า ถวายกวนมาระกอบส่วนสิบสองบ้างบอกเออสิบสองหน่วยเออม่อไหทั้งอันนั้นการบ้านทั้งอันสิวยบ้านอันสิบสองหน่วยเนาะเออ้งนกีแต่คนนะนตอนวนยแลวัน่ทั้งบ้านทุกข่าออ่าก็ลอน่ตาเนาะ่าไเน้ะก็ขบงไฟของเตยเลยอ่าม่งสองข้อม เออจะมอบให้ท้านทรดโทนเนาะเอาเรา hey, right, uh ิ oh. them, you, okay. you ่มได้หน hey, yep. okay. ึ in, no oh, okay. ่งสองสามฟอตสอดตีของเก่งเลยแต่ที่ในใจดีมาจากเมืองคานป้าถูกเปนไปไดทั้งใดได้ดิเป็นเมื่อบ้านเพลงได้ดิเออตามิวงนี่ เอาของจ้าสาก้าดูฝนน้นเที่ยมที่บ้านไหนขคพิมพบังไฟออกมาแจ้งเด้มาบอกสบอกเสีงก็ได้แต่ะบ้านก่อนยี่ค้นห้ามขี่ห้องเนาะอ่าคอนสิจูดไม่เราแ่น้องนะแบกมันเลยของของสมันียนดอนบอกหนึ่งสองสามน้านองสามเออเ้ยนี่ยนอนใหเขามันีนดนนี่เอออปทมาใหมของไคยนาเนาะ ซินิเตเป็นตนะลัวพี่น้องัวถวายห้พอทนขเรืเขาอีกเาของพูบอาจา์เขต่ว่าบ่กมีบางใหญ่มีแต่บางเลอกๆ้ไฟลูกไผ่แบบผู้สกันกันเลยแดงเลยจ้ะอากกอ่ขาเทนซินิเอาหนึ่งสองสาม มันธรรมดาเขาเป็นเทนกระไรโอ้ขึ้นซื้อขึ้นเทียงเทียงกันนะพี่น้องเออเทียงแท้ธรรมดาอยู่ในชิ้นอยู่ในถรำอ่ามอีกมุมหนึ่งพี่น้องอยู่มุมนึ่งห้อนแห้งบวายเอานี่ยเบาเออในผ่านเชยกับเบากี้เหมืนกับน้ำมาตำลังเนาะตะกี้เราเป็นจิ้มไม้เนาะคเว้นมาตำลังหลังจากการแต่งตัวของมัินเนาะส่งเพิรนโอ้ยแรงโล่งบ้านเด็กสางนะพี่น้องย้อนยกจั็หน่อย ก็แค่ทานผู <mar cribing> <half> ้ชมพอนาะพี่น้องนางเป็นกูเป็นกอยอยู่นั่นแหะครับจักเขายังเรากินเบียร์พี่น้องในรถก็เปิดเพลงไม่เปิดพี่น้องผมเป็นกอยเปิดมันแดดเนาะพี่น้องแค่ยังเนี่ย สบายดีดยยยพี่นอ้องสต่บายดีไายเถื่อนเนาะย่านย่านพี่น้องโอ้ยันพี่น้องโง่พี่น้องเราเป็นเกมกานเจอทีวีโอเลยตอนนี้เอาขึ้นเรื่อยๆพี่นอ้องเลยบังไประมางซีหาชีพก็บ้างเอาขึ้นแบบผักเลยนะมันบังไฟไนอ้อยก็มันมันบังไฟใหญ่เออเคืองอยู่โอ้บังไฟสามห่างบแบง จะแบกไหมเนาะของไทยงเีคือเป็นทางนะเนี่ยลไฟโอ้ของไฟยังวะโบเคยเห็นที่ถือของไฟสขาทุนที่ขึ้นยังวานะโอ้น่ขึ้นล้วะบเคยเห็นทีดถือเดินถ้าจะเบิ่งมงไฟมาหลปีนี่เออไมเคยถ้าจะาคโบจอุนนะเออ อยู่ผู้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยคนหลายแออัดบ่แม่นแออัดคนหลายเลยอากาศบเขาอเบงอีกมุนึงพี่น้อง โมดีไหดืจดสั่งวะคงไกลด้เนี่ยบายดี่ดอ้ยนี่ผู้านันเอสาได้ับเนาะสาวซับเอ้อารังสิเกินนี่ละจักจูนด้วยวโอ้โอ้ย แม่ย่านจะได้คืนปนักพลรนเป็นไปล่ะวนย่านเอาเพินม่ได้คืน,นพล่รืไอไปเลยทีม <c oughs> งานเสร็จเรื่องนี้เนา <c oughs> เอาอย่แล้วอา่แล้ว,ออลว,วดับจูนลยวพี่นอ้อ้ คนนี้เรพไ่นอกคนนี้เรานติดต่อ,อันเลยเอาของแกงเสียเลื่อง่นกันละสิพี่น้อ,นององานเสียเลืองคนกันละสิเพื่อนยันแต่ของเผิ่นมาไ้จูเป็นเรเาไปแล้วง้นจับวะแต่ยันโดดแท้ตัวนีมนนนน้มันโเียได้หมจับมันโเหีย

เอามาจัไหนีที่มานจะยังไงเจ้าหนี้เขาเอาไฟบ้างคืนหาเนียมึงท้องเจ้าหนี้มัน้องไผ่เจ้านี้บยมอยอันเียนัเาใ้เว่า ขึ้น้องแล้วพาเพียพ่อ้กเ้น้องไอ้กับปรเด็นน่อยเนาะไล่ไล่ก็้บังไฟอยู่ในังไฟต๊ะข้างใน แนเล่นเป็กเล็กน้อยไม่ยากกกาเดนาใหม่อยมรอกนดน้อยเล่นเปรกมังไฟอย่างนี้ไฟตกเบรรยากาศบรรยากาศเีป้เป็นบางสุดท้ายพี่เนาะ ตาเบิ่งแล้วนะพี่น้องบางสุดไทยไทยสุดพี่นี่จ้าห้ชดพระเจ้าเศร้าโศกโอ้ยบอลกุ้มพี่น้องกระปั้นเแหละพี่น้องไม่บาดนียกดซุ้มเบาดาวยางก่อนโอเคนะพี่น้องตอนนี้กัดขามาแล้วพี่น้องก็เลยจอดเบิ่งหน้าแซงแล้วนี่เป็นหน้าแซงแบบ บรรยากาศดีขนาดตอนน่ะตะเวนกับใกล้ชิดคอยลงดินแล้วนะพี่น้องกับบรรยญญากาศโคตรดีเล้วยุดบอลคนน่ยสนาแมบบสมบัติไปเกี่ยวเขาซอยเขาจ้า่อนนะตอนนี้แต่สำหรับคลิปนี้กันสิจบเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้นองไงอบพอกันไหมเนาะในคลิปหนา้าบรรยากาศดีเลยเจ้านายกับมื่อ,อะไรเนาะชมวิวก่อนจับบาทบายเนาะพอกันไหมคลิปหนา้า